ก็อยู่ในมุมสวยงามเหมือนเดิมกับ ของใหม่ ที่ก็ไม่ใหม่หรอกเหมือนแร็กนาร็อกอะเหมือนแร็กนาร็อกของผมอะแค่ไอตัวเนี้ยคือ อืม ไฮไคเซอร์เคอร์บิอุสหรือคิงเคอร์บิอุสนั่นแหละ เป็นแต่แค่เป็นของแท้เนาะ ก็จะมีตาทากาล่าแบบนี้ อ่าตาทากาล่าเห็นไหม ที่มันสมัยก่อนผมเรียกมันว่าคิงเคอร์บิอุสนะ ไคแต่ที่มันชื่อชื่อแบบไคเซอร์เคอร์บิอุสอ่า ส่วน เป็นเบเบดประเภท defense เนาะ defense type อ่า มันให้ เหล็ก L กับ driver อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เป็นน่าเป็นแบบเดียวกับไคซาตานเนาะ คนใช้คือเคนมิโดรินั่นเอง เสียดายที่ไม่ได้โผล่มาหลายภาคจนถึง Ultimate อะ <laughs> อย่าที่จริงแบบผมรับไม่ได้อะที่ ตัวฮาประจำทีมอะ ตัวฮามั้งน่าจะตัวฮาไม่ก็ตัวให้กำลังใจประประจำทีมอะ เออไป ผมแบบอยากเอาจริงว่าผมอยากให้เคนกลับมาในภาค God อะ แต่ว่า ผมดีใจที่เคอร์บิวอะมันกลับมาตอน ภาค โชแซดไง แต่ว่ามันไม่ใช่เคนอะคนใช้มันไม่ใช่เคน เออมา ผมกรีดเรียบร้อยแล้ว โอ้ไม่ ผมฉีกกล่องมันนะช่างมันเถอะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอา นั่นไงผมผมว่าแล้วทำไมมันถึงแกะไม่ได้ โอ้ยนอยอีกแล้ว นอยอีกแล้วกล่องฉีกครับผม โอ้โหกะจะเก็บกล่องสวยๆใช่ไหมเถอะ มา อ่ะ เป็นไคเซอร์เคอร์บิอุส ก็ตรงปกเลยนะ ตามตามปกเลย แกะกันดีกว่า แกะ layer ของมันออกมาก่อน อ่า สวยงาม แล้วต่อไปก็แกะ disc disc ออกมา disc ยังมันเงาอยู่เลย ต่อไปแกะ อย่างสุดท้าย driver นั่นเอง แม่ไม่แกะยาก ไม่แกะยาก ไม่แกะยาก อ่ะ ออกมาแล้ว อ๋อมันไม่ใช่แบบเดียวกับไคซาตานนี่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นี่หว่า ผมยังนอยอยู่เลย ผมนอยมากเลย ตอนนี้ผมนอยแบบ นอยสุดๆอ่ะ ผมทำกล่องฉีกอ่ะ นอยสุดๆเลย ผมทำกล่องฉีก ไม่เป็นไร ไว้ไว้ตรงนั้น อ่ะเอากล่องไว้ตรงนั้น ไคเซอร์ เคอร์บิอุส ผมน่ามั่นใจนี้นะ น่าจะชื่อนี้นะ ปะโถเอ้ย กล่องขาดนอยเลย ผมทำกล่องขาดอะนอยมากเลย ก็นอยจัดเลยอะ แม่ มาประกอบ ลองประกอบดูก่อน อ่า ผมมีของเก๊อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาของเก๊มาเทียบ ขอติดสติกเกอร์ก่อน อืม ผม ใช่ ผมเคยติดสติกเกอร์ของเคอร์บิอุสมาแล้ว ครั้งหนึ่ง กาละครั้งหนึ่งมีเสือตัวหนึ่งไม่ใช่ ร้องผิดก็ร้องผิด ลิขสิทธิ์อีก มา เริ่มนะ เนียนไม่เนียนก็ตามนั้นนะ ผิดพลาดนิดหน่อยไมโกล แต่ก็ถือว่าได้ละ สวยงามเลย ใช่ ผมเปิดไฟดีกว่า เพราะว่า เพราะว่าแบบ คือถ้าผม ปิดไฟอ่ะ มันจะไม่เห็นความสวยงามที่แท้จริงไง มา เรามาลองเล่นกันดีกว่า ก่อนจะไปลองเล่นเรามาเปรียบเทียบกับของเก๊ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมสิ่งสำคัญเลย ติดสติกเกอร์ทีไดเวอร์ไง ปะโถมายากลใช้ไม่ได้ผลมาสองคลิปละ ไม่ใช่มาคลิปนึงละ อ่ะ ไปนึงขอเวลานอก ไปสติกเกอร์ที่ไดเวอร์แบบ อ่ะผม spoil อ่ะไม่ต้อง spoil หรอก บอกไว้แล้วกัน ล่วงหน้าเลยคลิปหน้ารีวิวสครูไทเดน ใช่คลิปหน้าจะรีวิว จะ unbox สครูไทเดนแต่วันเนี้ยคือบิอุดมาก่อน ดู อันนี้คือของเก๊นะ อ่ะ อันนี้คือของแท้ ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะ มันตัวเหมือนแบบเดียวกันเลยซ้ำอ่ะ แต่สังเกตว่า เหล็กของของแท้เนี่ยมันจะไม่ใช่ดิตัว พลาสติกของของแท้เนี่ยจะมันกว่านิดนึงอะเนาะ ไปลองไปเล่นกัน เฮ้ยเดี๋ยวลืมบอกอีกแล้ว คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะทำ combo ตาม ตามไอ official ของ Ragnarok อ่ะ ใช่ผมลืมทำ อ่ะ ผมทำให้ละ เหล็ก เป็นเหล็กของวอลคิลี่ชื่ออะไรอะ เหล็กสิบสาม กับ ยูไนท์ อ่ะ ไปไปลองเล่นกัน อุ้ยลืมบอกอีกแล้ว อ่ะหยอกเล่น อย่าอย่าเกลียดอย่าเกลียดผมเลยนะ ขอร้องทุกคนอย่าอย่าเกลียดผมเลย เลยจัดฉากไว้หนึ่งฉากมันเน่ามาก เห็นได้ชัดว่า เห็นได้ชัดว่าฉากมันเน่ามาก อ่ะ ผมได้กิฟต์ใหม่มา เป็นกิฟต์ของแร็กนาร็อกภาคก็อด เป็นบลัสแร็กนาร็อก ผมได้กิฟต์ใหม่ของมันมา หนักใช้เล่นนะ หนักอยู่ ผมรู้ ผมรู้อยู่ว่ามันมีวิธีที่มันจะเอาตัวนี้ออกมา แต่ว่าผมเอาออกไม่เป็น โอ้ย เสียงแหบ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ หน้าหนาวนี้เราต้องผ่านกันไปให้ได้ ทนอีกนิดนึงครับ มันใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้ว มันใกล้จะหมดละ ทนอีกนิดนึง ทนอีกไม่นาน อีกไม่นาน อีกหน่อยก็หน้าร้อนละ เดี๋ยวก็จะร้อนเพราะเป็น เป็นไข้พอร้อน อ่ะ ก็ใส่แบบนี้ อาจจะเป็น launcher โปรดของผมเลยก็ได้ อ่ะ ลองชูแรงกันล็อกดู อุ้ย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  ทำไมของแท้มันชอบแบบ ยังไงมันชอบโดนพื้นบ่อยจังเลย ทั้งที่ผมก็ไม่อยากให้ของแท้มันเป็นรอยหรืออะไร มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะใช้ยากนิดนึงนะ กิฟนี้ กิฟนี่ใช้ยากนิดนึง ก็ถือว่าดีอยู่ มันจะดีไหมก็ไม่รู้นะ เพราะผมแอบไปทดลองมาแล้ว มันไม่เก่งอะ คอมโบเนี้ย แต่มันเป็นคอมโบแนะนำไง อ่ะ ลองชูด ทบิวของแท้ดู ใช้ได้ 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 ซูม ซูม ซูมเข้าไป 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 สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ย โอ้ย เบิร์ดเลย เหล็ก เหล็กยังมันวาวอยู่เลย รู้สึกว่าเหล็กมันวาวกว่าแร็กนาร็อกนะ เพราะว่าแร็กนาร็อกมันอาจจะล็อตเก่ากว่า มา เรา เราจะมาสู้กับของเก๊ก่อนเลย ขอโทษนะของเก๊ แต่ว่า ตัวนายน่ะ ตัวของนายน่ะ มันเริ่มอ่อนแอลงแล้วยังไงล่ะ ไป โอ้โห เฮ้ยผมเป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไป เฮ้ยเดี๋ยว ของแท้จะโดนของเก๊ตบเกียนไม่ได้นะ โดนของเก๊ตบเกียน โอ้ shit holy shit ก็ก็ด้วยความที่คอมโบของของเกมมันผมใส่มาดีไง ผมใส่มาดี มาสู้กับ แร็กนาร็อก ไปแล้วก็ล็อก combo นี้ตาม official เออเดี๋ยวผมก็จะมาทำ combo ตาม official ของเคอร์บิอุสอยู่ดีนะ ก็เดี๋ยวมาใส่อะไรผมดูครับ อืม combo น่าสนใจ ไม่ต้องใส่ combo ก็ชนะละ อ่ะลองเราลองแบบใส่ combo กันบ้าง โอ้โอ shit โอ shit ใส่เหล็กเค กับ เหล็กเค เหล็กเคกับรีวอล เฮ้ยเฮ้ยมันแข็งอยู่อยู่นะแต่สีมันไม่เข้าไงมันแข็งอยู่นะแต่สีมันไม่เข้าไง แต่ลองดูเขาบอกอ่ะไม่มีคนบอกว่าเก่ง รีวอล รีวอลเหรอ รีวอลมันจะดีเหรอ เอ้าแต่ก็ชนะ official นะ ไม่ใช่แต่ก็ชนะ combo official ของแรงล็อกได้นะแล้วมาลองกับของเกกันต่อ เผื่อ combo นี้ชนะของเกได้พิชิตของเก สาย defense สู้กันก็แบบนี้แหละครับ โอโทเนาะ โอเค combo นี้อาจจะพิชิตได้อาจจะพิชิตมันได้ในพิชิตได้ครับผม combo นี้ทำได้ แต่ส่วนตัวผมชอบ combo เดิมของเคอร์บิอุสมากกว่า มันสวยกว่า นึงประกอบ combo ครับ อ่า เรียบร้อยประกอบ combo แล้ว เดี๋ยวจะลองเอา Victory Valkyrie เจอกับ เคอร์บิอุส Victory Valkyrie ของแท้ที่แพงมากเลยนะ ของแท้มือหนึ่งอะต้องซื้อมือสองอ่ะถ้าอยากได้ของแท้แต่ผมคิดว่า Valkyrie ของเก๊ก็ดีอยู่ละ โอ้โห ถ้าเป็นในการ์ตูนนี่คือ โดนตบ ไอ้ เคอร์บิอุสโดน Valkyrie ตบเกียร์ไปแล้วนะถ้าเป็นในการ์ตูนอะ ตายซะเคอร์บิอุส เรียบร้อยเคอร์บิอุสแพ้ไม่ใช่ Valkyrie แพ้ สู้กับตัวไหนดีอีกดีอะ คิดไม่ออกแล้วเนี่ย คิดไม่ออกก็ จบคลิปเลยอ่ะคิดไม่ออกก็จบคลิปเลยบ๊ายบาย